สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านานาฟาร์มทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นเวลาประมาณ5:45 นาทีนะครับ ก็มาอยู่กันที่ คอกวัวเล็กๆนานาฟาร์มอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะพา มาดูสองสาวน้อยนะครับ วันนี้ตัดหญ้ามาให้กินนะครับ กินหญ้ากันที่คอกวัวนะครับ สองสาวน้อยนะครับ เมื่อวานก็กลับมาจาก ประกวดวัวที่ อบต.กระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ได้ที่1นะครับในรุ่น 14-16 เดือนนะครับ ได้เป็น Reserve Grand Champ นะครับที่ อบต.กระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วัวตัวน้องแวนด้านะครับ ก็ยัง อยู่กับโรงเรียนฝึกประกวดอยู่นะครับ ยังไม่เอากลับมานะครับ ก็ต้องมาดู น้องสองตัวนี้นะครับ ลูกจ็อกกิ้งนะครับ กับตรงนู้นนะครับ ลูก ของพ่ออเมริกาบัตเตอร์บูมนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง กินหญ้านะครับ นะครับเล็มกันอย่าง อร่อยอร่อยเลยนะครับ ส่วนทางนู้นนะครับก็จะมี แม่พันธุ์อีก3ตัวนะครับ ซึ่งก็ กำลัง กินหญ้าที่เพิ่งตัดมาให้นะครับ เป็นหญ้าขนธรรมดาของบ้านเรานี่นะครับ แต่อ่อนๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้หญ้าอ่อนหน่อย ครับ นี่ครับ นี่ครับ มาก็เดินมาซนนะครับ มากินหญ้าครับหล่นกับพื้นนะครับ เดินมาแอบกินตรงนี้นะครับ ครับ ชาโรเล่นะครับ ครับซนหน่อยๆนะครับ อยู่รวมกัน แม่ เป็นแม่สาว2ตัวนะครับ ตรงนู้นกับตัวตรงกลางนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ ของ ลูกตัวนี้นะครับ ลูกจ็อกกิ้งนะครับ ครับ ส่วนฝั่งทางนู้นนะครับ ก็จะมี นู่นนะครับไกลๆนู้นนะครับ ก็จะมีเป็น แม่ชาวเล่นะครับ แม่อมยิ้มนะครับ เป็นลูก ได้ลูกตัวผู้นะครับ เป็นลูกของ ผมจำไม่ได้เป็นลูกนอกเหมือนกันนะครับจำไม่ได้ครับ ต้องขออภัยด้วย นะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนช่วงหน้าหนาวเย็นๆนะครับ วัวจะมาอยู่ในที่นี่อีก3ตัวนะครับ สู่โรงเรียนประกวดอยู่นะครับ ครับ อันนั้นเป็นน่าจะเป็นบีฟมาสเตอร์นะครับ รุ่นเล็กนะครับ ครับนี่นะครับ ชาโรเล่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง YouTube นานาฟาร์มนะครับ สนใจอาหารสัตว์นะครับ โทรมาที่ 0927076999 ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ